อีกเรื่องหนึ่งครับที่มีการพูดถึงกันเยอะมาก บอกว่าความขัดแย้งทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้มันเกิดจากความไม่พอใจกันระหว่างสองตระกูล
ถ้าเราจะอธิบายแบบนี้เราก็ไม่ต้องมาพูดเรื่องปัญหาโครงสร้างถูกไหมคะ
ครับ
คุณกลับไปถามตัวคุณเองว่าเวลาที่คุณพูดถึงปัญหาอันซับซ้อนของประเทศประเทศหนึ่ง
อืม
ปัญหาทางการเมืองของประเทศประเทศหนึ่งเรากำลังพูดถึงปัญหาของเชิงโครงสร้าง
ครับ
เราไม่ได้พูดปัญหาระหว่างตัวบุคคล
อืม
ถ้าเราจะลดทอนความซับซ้อนของความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นระหว่างไทยกับ KamPhaka ให้มันเหลือแค่ความขัดแย้งของตระกูลชินวัตรกับฮุนเซนประเทศนี้ก็ไม่ต้องมีรัฐบาล
ครับ
ประเทศนี้ก็ไม่ต้องมีกองทัพ
อืม
และประเทศนี้ก็ไม่ต้องมีรัฐสภา
อืม
ประเทศนี้ก็ไม่ต้องมีสส
ครับ
แต่เราเป็นประเทศที่ปกครองด้วยตระกูลใดตระกูลหนึ่งหรือเราเป็นประเทศที่ยังมีสภามีฝ่ายรัฐบาลมีฝ่ายค้านมีกองทัพมีตุลาการมีครม.
อืม
เรายังมีสิ่งนั้นอยู่หรือเปล่า
ครับ
และเรายังมีเวที ยู เอ็น อยู่หรือเปล่าถ้าเรายังมีโครงสร้างขององคาพยพของสถาบันทางการเมืองอยู่ก็แปลว่า ทุกๆปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะคำตอบไม่ใช่เรื่อง Family หรือเรื่องตระกูล
อืม
ถ้ามันจบที่ Family หรือตระกูลนะคะเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้กลไก ยู เอ็น เราไม่จำเป็นต้องใช้กลไกสภาเราไม่จำเป็นต้องใช้กลไกของกระทรวงต่างๆใช่หรือเปล่าคะ
อืม ครับ
แล้วถ้าคุณจะโยนทุกอย่างให้เป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลหรือกลุ่มตระกูลน่ะเราก็ไม่ต้องมาพูดกันเรื่องโครงสร้างทางเศรษฐกิจหรือการเมืองหรือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
ครับ
ต้องกลับไปถามตัวตัวคุณเองนะเวลาที่คุณลดทอนความซับซ้อนของปัญหาทางการเมืองและปัญหาในเรื่องความมั่นคงของประเทศเพื่อนบ้านในระดับต่างๆ
อืม อืม ครับ